คนไคนไหนคนนี้รเงี้ยงแงงคนนี the the ้บิคี้คนนี้งงงคนนี้งอนงง้องเดียง่องเดียงองเดียมอันนี้บินเหรออันนี้บินตลกตลกเยหรือเปล่าแล้วใี้เวลาสี่ห้าห้าเดือนหกเดือนแบบเี้ยเหมือนกันฟังเสียงคุยะคุยไม่หยุดอ่ะอันนี้อี คนนี้มันกลัวาเขาเห็นลกตากัน่องกไปหมดโอ้โหวิธีเก็บพุงก่อนดิใช้หัวหอมใหญ่จะบอกให้ใช้สดเลยเด้วยใช้หอมใหญ่แล้วถูเช้าเย็นอเอพรเพื่อนที่โรงงานอ่ะมันออกลูกมาไล่ใไ่เลย

อยู <Net> ่ทีクク่ไม่ยอมตื่นเลยไว้หลับดีจังเลยอือหลับเดียวๆกลัวก็เห็นลูกตามีมีโนรู้้น่าให้ดูหน่อยเดียว